สวัสดีครับผม มีมีดช่างอ่ำหลานปู่มาอีกแล้วนะครับ <laughs> เล่มนี้นะ เล่มใหม่นะ แต่ ทั้งหมด สองเล่มนี้เป็นเล่มเก่านะครับ นี่เล่มมาเล่มแรก เล่มที่2นี่เล่มที่3นะครับ เป็นเหล็กเบอร์เดียวกันหมดเลยนะครับผม เป็นเหล็ก เขาเรียกเหล็กอะไรนะGO5 โอเค ทำไมผมถึงชอบเหล็ก GO5 ของช่างอ่ำ จริงๆเหล็กเบอร์อื่นก็มีนะที่น่าสนหลายๆเบอร์นะครับ แต่ GO5 เหล็กเบอร์อื่นหมายถึงว่าอย่างเช่น 80 CRV2 หรือเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ มันมีช่างทำกันหลายคนไง GO5 เนี่ยมีช่างอ่ำทำคนเดียวนะครับ ที่เห็นนะ ก็เลยชอบเหล็กเบอร์นี้นะครับ มันไม่ใช่เหล็กต้านสนิมนะครับผม เป็นเหล็กกลุ่ม Alloy Steel นะครับ มีส่วนผสมของโมลิบดีนัมและเวเนเดียมด้วยนะครับ มันเลยมีความเหนียวนะครับ ในอุตสาหกรรมก็ทำพวกใบตัดหรืออุตสาหกรรมรถยนต์นะครับผม น่าจะเป็นโครงสร้างรถยนต์นะ เพราะมันค่อนข้างเหนียวนะครับ ส่วนสำคัญนะ ไม่ใช่แบบทั้งคันนะครับผม โอเค อ่ะ เล่มนี้เป็นเล่มแรก นะครับ ซึ่งใช้ทดสอบหลายครั้ง อันนี้ก็ทดสอบ 2-3 ครั้ง เล่มนี้เพิ่งมานะครับ ให้ดูเล่มนี้ ให้ดูคร่าวๆแป๊บเดียว ไวๆนะครับ ใบยาวเท่าไหร่ ทรงควานช้างนะ ผมบอกช่างอ่านผมอยากได้ทรงควานช้างนะครับ 10 นิ้วนะครับ ประมาณ 10 นิ้วครึ่งนะ คมอ่ะ 10 นิ้วนะครับ ผมไม่แน่ใจผมสั่ง 11 นิ้วเปล่า แต่ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้แหละ ช่างอ่านจะทำประมาณนี้ 10 นิ้ว พวกนี้ก็ประมาณ10 10 12 นิ้วมั้ง เล่มนี้หรือ 11 นิ้ว 11 นิ้วหมดเลยนะครับผม 11 นิ้วหมดเลยนะครับ แล้วก็ ปลายก็ ส่วนที่หนาประมาณ 2 นิ้วนะครับผม ช่วงนี้จะมีโค้งนิดนึงนะ โค้งนิดนึงนะครับ คมโค้งนิดนึงนะครับ ไม่ได้หน้า ตัดตรง เห็นไหม นะครับ ปลายจะหวักลงหน่อยนะครับ มันก็ไม่เหมือนควานช้าง KRM ซะทีเดียวนะทุกคน นี่คือควานช้าง KRM นะครับผม เห็นไหม เหมือนไหม ใบเล็กกว่านะครับผม อันนี้ 12 นิ้ว อันนี้ผมทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ ถึงไหนแล้วอ๋อความหนา หนาเท่าไหร่ โอเค ใบ 11 นิ้วครึ่งนะ เอ้ย 10 นิ้วครึ่งนะ ใช่ปะลืมแล้วเห็นไหม แป๊บเดียว 10 นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนตัวด้ามนะครับผม 6 นิ้วนะครับ ด้ามสวยนะ ตรงนี้หมุด จับแล้วมีเขาเรียกมีจังหวะเอาเล่มนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ รูปแล้วยังโดนหมุดอยู่นะครับผม ผมจะวัดความหนาที่เนี่ย 5.6 มิลนะครับทุกคน 5 มิล 5 มิล 5 มิล โทษที 5 มิล เมื่อกี้มันมีจังหวะบิด 5.2 นะครับ ที่ปลาย 3.4 นะครับ ที่แรกช่างอ่านบอกจะเอาเรียวปลายประมาณ 2 มิลอะไรเงี้ย แต่ผมบอกว่าผมอยากได้ปลายหนานิดนึง เพิ่มความแข็งแรงเผื่อผมเอาไปเสียบ งัด พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ หน่อไม้นะครับ ก็เลยขอเพิ่มมาอีกมิลนึง ก็ดีนะ ดีนะ คือ มีด custom แบบนี้ก็คือเราคุยกับช่างได้นะครับผมว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ เพิ่มให้ผมนิดนึง ส่วนนั้นส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ขอกาดสวย กาดสวยเลยแหละ ช่างอ่ำทำมาเนียนนะครับ ตรงนี้สนิทดีนะครับผม ตรงนี้ก็รัดด้วยทองเหลืองนะ คอทองเหลืองนะครับ ย้ำอันนี้แค่จุดเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้ว ผมเชื่อแล้ว ถ้าเพราะว่าอัด อีพ็อกซี่ 2 ตันเข้ามาเนี่ยนะครับ เหลือเฟือ เพราะว่าผมลองทำด้ามเองแล้ว ทีแรกผมคิดว่ามันไม่แข็งแรง กลัวจะไม่แข็งแรงด้วย หมุดเดียว แต่ที่ไหนได้ ถ้าอัด อีพ็อกซี่ ดีๆ แข็งแรง เพราะผมลองเองแล้วนะครับ ด้าม อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ โค้งโค้งมุนมุนนะครับ ผมจับ ตรงนี้โค้งนิดนึงนะครับ ให้เข้ากับอุ้มมือนะครับ เดี๋ยวเอาไปทดสอบให้เพื่อนๆดูนะ ทดสอบกันเองนี่แหละ 3 เล่มนะครับ เล่มไหนฟันดีกว่ากันนะครับผม ดูคมกิ๊บเลยนะ น้ำหนักเหรอ เฉพาะมีดนะครับ เล่มนี้นะ ก็ 458 กรัม โทษนะ ผมขอลองเทียบกับ KIM ดิ เหล็ก L6 นะครับ แต่เล่มนี้ 12 นิ้วนะทุกคน 12 นิ้วนะครับ น้ำหนัก 560 กรัม โอเค KM หนักกว่า 2 ขีดนะครับ เพราะว่า 12 นิ้ว อ่ะ ดูคมเล่มนี้นะ จากที่ทดสอบมาแล้วเล่มนี้หนา หนัก แข็งแรง อึด สุดยอด แต่น้ำหนักจะเยอะ เพราะว่ามันเป็นฟูลแทงนะครับ เท่าไหร่ 700 กรัมเลยเห็นไหม 774 นะครับ ใครชอบมีดหนักๆ ก็ต้องฟูลแทงใบกว้างๆ อันนี้เอาใหม่ 459 460 อันนี้หนักกว่า 3 ขีดนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยลับคมใหม่นะทุกคน ผมทดสอบ เห็นไหม หวานเจี๊ยบเลย ทดสอบมาแล้วนะครับผม ผ่านการทดสอบมาแล้ว ดูคลิปได้นะครับ ทดสอบค่อนข้างหนักนะครับ เล่มนี้ก็หนักเว้ย อ๋อ มันหนา หนา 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 อ๋อ เดี๋ยว zero ก่อน อ๋อ zero แหละ เล่มนี้ 673 กรัม เล่มนี้หนานะครับ สันหนา เล่มนี้ทดสอบหลายครั้งมาก ยังไม่เคยลับคมใหม่ด้วยนะครับ ใบดำแล้วเห็นไหม นะครับ เพราะว่าผม ทดสอบการต้านสนิมของมัน เอาไปแทงหยวกกล้วย แล้วก็ทิ้งไว้ ใช้งานแทงหยวกกล้วยอะไรพวกนี้นะครับ ทดสอบฟันแล้วก็เอาทิ้งไว้ในฝักนะครับ มันก็ดำประมาณนี้ ไม่ขัดนะครับผม เป็นไหม มันไม่หวานเหมือนเล่มแรกๆ แต่ยังกรีดกระดาษได้เฉียบอยู่ ช่างอ่ำเนี่ยนะครับผมชอบงานของแกนะผมสั่งงานแกมาเยอะนะถ้าดูคลิปนะครับผม แล้วก็ขายต่อนะครับเพื่อที่จะเอาเล่มอื่นเข้ามาแต่แล้วก็สั่งอีกนะครับสั่งขายอยู่เนี่ยของช่างอ่ำ คือส่วนหนึ่งที่ผมสนับสนุนช่างอ่ำนะครับผมขออนุญาตพูดเลยนะ ผมเห็นแกทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งนะครับ ให้กับสังคมก็คือเป็นพวกกู้ภัยนะครับและล่าสุดเห็นแกไปเรียนกู้ภัยทางน้ำมั้งเรียนดำน้ำนะครับผม อาจจะ สำหรับงมหาศพหรืออะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เลยว่าเฮ้ย เป็นช่างมีดด้วยฝีมือดีนะครับแล้วก็งานดีงานปานีตนะครับแล้วก็ ทำประโยชน์ได้ทำงานให้กับสังคมด้วยนะครับ งานพวกมูลนิธิพวกนี้นะครับผมมองว่า มันเป็นงานที่ ค่าตอบแทนไม่สูงแต่ความเสี่ยงผมว่าก็สูงอยู่นะครับผมก็สนับสนุนแกแหละนะก็เชียร์แกด้วยแล้วก็โฆษณาให้แกด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็มาพร้อมซองเนี่ยผมสั่งทำกับช่างวัดนะครับ นิ้วละ85 บาทนะทุกคนสั่งได้จะเอา2สีหรือสีเดียวผมบอกช่างวัดรอบนี้ขอ2สีไม่เหมือนใครดีนะครับผมก็ได้สีเขียวกับสีส้มมานะครับ หมุดจะเป็นหมุดจาก USA หนาเปิดนะครับ คือใช้ของดีนะช่างวัดใช้ของดีเลยนะครับผมก็ทุกคนก็ลองปรึกษาช่างวัดดูนะครับผมเรื่องงานซองผมสั่งงานซองแกหมดเลยทุกเล่ม เล่มนี้ก็งานซองช่างวัดนะครับเห็นไหมแก๊ปเลยนิ่งแน่นเลยนะครับ แน่นกึ๊บ เล่มนี้ก็งานซองช่างวัดนะครับผมเชียร์ช่างก็สนับสนุนช่างวัดด้วยนะก็งานแกดีและแกก็พูดจา เขาเรียกว่าคือมันพูดจาดีทุกช่างเดี๋ยวมีประเด็นอีก คือเขาเรียกว่าอะไรนะ สั่งได้สั่งแบบพูดคุยแล้วก็กันเองนะครับเฮ้ยผมลดให้อะไรเงี้ยในราคาเพื่อนก็มีด้วยนะ ผมก็ เขาเห็นผมเป็นเพื่อนอ่ะผมก็ถ้างั้นผมก็ช่วยค่าส่งในราคาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เราก็ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับซื้อของพวกนี้มันมีต้นทุนนะครับผมอันไหนช่วยกันได้ก็ช่วยนะครับอันไหนที่ช่างให้ ก็รับนะครับอันไหนช่วยได้ก็ช่วยนะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการช่วยนะครับคือช่วย present ช่วยโฆษณานะครับผมมีดช่างอ่ำซองช่างวัดนะครับซอง Kydex นะ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามรับชม ช่องมีดและขวานชุดนี้ไม่ได้ขายนะครับผมเป็นมีดที่ซื้อมาใช้งานนะครับถ้าจะขายก็น่าจะขายเล่มนี้1เล่มนะครับ ทำไมถึงขายเล่มนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ มันหนัก ผมชอบมีดที่น้ำหนักไม่มากเวลาพกเดินแล้วมันสบายตัวกว่า ถึงแม้ว่าจะฟันแล้วไม่สะใจเท่ากับมีดหนักๆแต่ ผมเน้นไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าคน สายบ้าพลังก็ต้องฟูลแทงหนักๆแข็งแรงนะครับ นี่นะครับช่องทางการติดตามหรือติดต่อนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวาน เดี๋ยวผมทำปกแป๊บหนึ่ง พอและเก็บนะครับเตรียมตัวไปทำงานนะครับผมมีงานประจำทำนะทุกคนผมไม่ได้ เป็น ช่างขายมีดหรือนายหน้าขายมีดนะครับบางเล่มก็ที่เป็นมีดตัวเองไม่เคยได้กำไรทุกคนบอกเลยมีดตัวเองไม่เคยได้กำไรนะครับผม เป็นมีดสั่งมาใหม่ก็ไม่เคยได้กำไร800สั่งมา800ก็ขาย800แถมซ้ำซองให้อีกนะครับ เพราะตอนส่งผมกลัวอันตรายเกิดจากผมนะครับผม แต่ถ้าเป็นมีดฝากขายอาจจะมีกำไร 200-300 จริงๆก็ยอมรับครับผม หรือกำไร100เดียวนะครับ เนื่องจากกำไรตรงนั้นผมก็มาเป็นส่วนลดมีดผมเวลาผมขายต่อนะครับ ก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะครับผมแต่โดยรวมและราคาก็จะ ต่ำกว่าสั่งจากช่างนะครับหรือต่ำกว่าสั่งจาก ซื้อ มือหนึ่งจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม อันนี้เป็นมีดของช่างอ่ำหลานปู่สัญลักษณ์ของแกเนี่ยนะครับมังกรปะ ผมลืมอีกแล้วโทษทีหน้าช่างอ่ำนะครับ นะครับอันนี้ตาชัดเพราะเป็นมีดใหม่นะครับ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ